สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวณัฐภูวรินทร์ มุนมาศนะคะ นักวิชาการสาธารณสุข ประจำโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหนองแซง อำเภอบ้านแฮ่ จังหวัดขอนแก่น ได้รับมอบหมายดูแลงานนจพนะคะ ดูแลผู้พิการที่ได้รับการจ้างงาน ค่ะสำหรับรพสตหนองแซงนะคะของเรา มีหน้าที่ในการดูแลสุขภาพคนในชุมชนนะคะ ทั้งการรักษาส่งเสริมป้องกันแล้วก็ควบคุมโรคนะคะ ดูแลทั้งหมด เจ็ด หมู่บ้านนะคะ มีประชากรทั้งหมดอยู่ที่ ห้าพันสามร้อยสามสิบ คนนะคะ เรานะคะได้รับผู้พิการจากการจ้างงานจากมูลนิธินวัตกรรมทางสังคมนะคะ มาแล้วทั้งหมด หก ปีนะคะ เรามารู้จักกับผู้พิการของเรากันเลยค่ะ ตามมาเลยค่ะ อ่าพี่ตั้นทำอะไรอยู่คะ
จัดการแฟ้มค่ะ
อ่าเดี๋ยวขออ่านี่พี่ตั้นแนะนำตัวหน่อยนะคะ อ่าชัดๆนะ
ผมนายณัฐกิจ สานิน ตำแหน่งผู้ช่วยพนักงานธุรการ รับผิดชอบค้นแฟ้ม เก็บแฟ้ม และก็ออกเยี่ยมบ้านกับเจ้าหน้าที่
อืมตอนนี้กำลังทำงานอยู่เนาะทำต่อได้เลยค่ะ
ค่ะ
ค่ะส่วนใหญ่ของคนพิการเรานะคะ ก็จะมีหน้าที่ได้รับมอบหมายให้อ่าทั้งการเก็บแฟ้มนะคะ เป็นงานหลัก แล้วก็จะเก็บยานะคะ ตามเจ้าหน้าที่นะคะ ก็จะมีออกเยี่ยมบ้านด้วยเชิงรุกนะคะ แล้วก็งานอื่นๆที่ได้รับมอบหมายก็จะแบ่งตามงานไป เดี๋ยวเราไปรับชมในคลิปกันเลยค่ะ ผลจากการสรุปการทำงานนะคะในแต่ละปี ในส่วนของจุดเด่นของคนพิการเนี่ยค่ะก็มีการพัฒนาที่สามารถเปลี่ยนแปลงได้เห็นอย่างชัดเจน ก็จะมีในส่วนของการ มาตรงต่อเวลา อันนี้คนพิการมาตรงต่อเวลามากเลยนะคะ แต่ในส่วนของการทำงานเนื่องจากว่ามีข้อจำกัดในส่วนของผู้พิการในส่วนของทางการเรียนรู้เนาะอาจจะก็มีการกระตุ้นนะคะ พูดเป็นซ้ำๆเป็นระยะ อันนี้ผู้พิการก็จะ ก็ค่อยๆทำนะคะ ก็ส่วนใหญ่ งานอื่นๆนะคะ ก็ผู้พิการนะคะสามารถทำได้นะคะ จุดเด่นที่มีการเปลี่ยนแปลงอีกได้อย่างหนึ่งก็คือ มีความกระตือรือร้นนะคะ ในส่วนของ ในงานของตัวเองนะคะ แล้วก็มีการฝ่ายที่จะอยากทำงานเพิ่มนะคะ ช่วยองค์กรของเราอย่างไรได้บ้างนะคะ ก็ เป็น หนึ่งอย่างนะคะ เราต้องการคนเพิ่มนะคะ แต่ว่าเราไม่ได้เสียตังค์ในการจ้างคนพิการ ตัวนี้ก็จะลดค่าใช้จ่าย แล้วก็ เป็นอีกหนึ่งอย่างนะคะ ที่ช่วยอำนวยความสะดวกในส่วนขององค์กรของเราค่ะ ผลของการดูแลสุขภาพโครงการ เก้าสิบ วันมหัศจรรย์ของฉัน พี่จ้านทำอะไรบ้างคะ
งดน้ำหวาน แล้วก็ดื่มน้ำแทนค่ะ
มีการออกกำลังกายด้วยไหมคะ
ออกทุกวันค่ะ
ค่ะ ออกที่ไหนบ้างคะ
ที่บ้านค่ะ
อย่างเช่นวิ่งปั่น
วิ่งปั่น
การออมเงิน พี่ต้านออมในรูปแบบไหนบ้างคะ
ไปฝากธนาคารค่ะ
อืม ปีนี้ฝากเท่าไหร่คะปีนี้
ฝากสองแสนห้าค่ะ
อ๋อ สองแสนห้านะคะ กิจกรรมอื่นๆที่เป็นการหารายได้เสริมอะค่ะ พี่ต้านทำอะไรบ้าง
ปลูกกล้วยปลูกตะไคร้แล้วก็ เก็บผลผลิตค่ะ
อืม อันนี้ก็เป็นรายได้เล็กๆน้อยๆนะคะ ในการเสริมสร้างอาชีพเนาะ รู้สึกยังไงบ้างที่ได้รับการจ้างงาน มีการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างคะ
มีความสุขค่ะ แล้วก็มีกับเรื่องทำงานกับเจ้าหน้าที่ที่เจ้าพสตเราค่ะ
อืม อบอุ่นดีเนาะ
ค่ะ
มีอะไรที่อยากเปลี่ยนแปลงหรือว่าพัฒนาเพิ่มไหมคะในปีต่อไป
อยากมีงานเพิ่มขึ้นค่ะ
อืม มีงานเพิ่มขึ้นเนาะ
ขอบคุณบริษัทศึกษาเรียลเอสเตทจำกัดมหาชน ที่สนับสนุนการจ้างงานของคนพิการ
ขอขอบคุณบริษัทพฤกษาเรียลเอสเตทจำกัดมากนะคะ ที่ให้โอกาสดีๆสำหรับคนพิการในวันนี้ขอบคุณค่ะ